นอกจากเราสองคนแล้วอ่ะ มีคนอื่น อยู่ที่บ้านหลังนี้ไหมวะ
ช่วงเวลาขนหัวลุก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ The Ghost Radio ของเรากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ
นับจากนี้ความสยองจะไม่ได้มาเพียงเสียงอีกต่อไป จากเรื่องเล่าหลอนยอดนิยม
ใช่ทางนี้แน่เหรอวะเนี่ย
พระขุนแผนคล้าย59ตน
ใน The Ghost Radio สู่ภาพยนตร์สั้น เปิดทุกมิติแห่งความสยองขวัญ ติดตามได้ทาง The Ghost Studio ไม่นาน เกินหลอน